ผวาเหลือมยักษ์ เก้า เมตร ชาวบ้านอินโดผวา พบเหลือมยักษ์ เก้า เมตร หนักกว่า หนึ่งร้อย โล คาดอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะพรึง เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์และรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในหมู่บ้านกัมปา เขต เปลาลาวัน ประเทศอินโดนีเซีย ให้เข้าช่วยเหลือในการจับงูเหลือมขนาดใหญ่ในพื้นที่สวนปาล์มแห่งหนึ่ง โดยรายงานระบุว่างูเหลือมตัวดังกล่าวนั้นมีขนาดยาวถึง เก้า เมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ขณะที่เจ้าหน้าที่ที่ได้ร่วมกันถ่ายภาพ ได้เห็นว่าจะต้องใช้คนจำนวนถึง เจ็ด คนด้วยกัน โดยเบื้องต้นคาดว่างูมีอายุไม่ต่ำกว่า สามสิบ ปี ซึ่งทั้งนี้ตอนแรกชาวบ้านตั้งใจจะกำจัดทิ้ง เพราะกลัวเป็นอันตราย แต่เนื่องจากขนาดของมันที่มีความขนาดใหญ่จนน่าสะพรึง และได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ได้นำงูเหลือมยักษ์นั้นไปปล่อยในพื้นที่อนุรักษ์ที่ห่างไกลจากเขตที่อยู่อาศัยต่อไป ขอขอบคุณข่าวจาก ที นิวส์ ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ